ในวันจันทร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์การงานนะครับประสบความสำเร็จราบรื่นมั่นคงนะครับจะได้คนสนับสนุนได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือทั้งคนทำธุรกิจส่วนตัวและคนทำงานในองค์กรครับเรื่องของ การเงินนะครับยังมีเรื่องวุ่นวายด้านการเงินเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเอกสารด้านการเงินบ้างระวังข้อผิดพลาดการลืมบ้างการทำหายบ้างนะครับหรือว่าลืมเซ็นลืมอะไรเกี่ยวกับเอกสารเรื่องการเงินก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ บางท่านที่ต้องหมุนเงินก็อาจจะ กระวนกระวายเครียดๆนิดหนึ่งนะครับ ให้มีความรอบคอบเยอะๆในเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องของความรักนะครับคนที่มีคู่แล้ว ก็อาจจะมีเรื่องปัญหาจุกจิกกวนใจมาเข้ามากระทบจิตใจทำให้เราไม่ค่อยสบายใจนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับมันหมายถึงคนที่มีเสน่ห์คนที่ไปคุยกับใครก็ง่ายก็ราบรื่นครับ มากันที่วันถัดมาก็คือวันอังคารนะครับ ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับการงานมีโชคมีความราบรื่นมีความสำเร็จนะครับเคล็ดลับดีๆสำหรับคนวันอังคารในวันนี้นะครับตอนเช้าตื่นมาสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าจะทำบุญตักบาตรจะช่วยเสริม เรื่องของดวงการงานค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นใครมีงานสำคัญในวันอังคารที่สิบนี้นะครับและเป็นคนวันอังคารเนี่ยก็ให้เราทำตามนี้ครับจะได้สิ่งดีๆเข้ามาหรือได้พลังดีๆเข้ามาช่วยเหลือในด้านการงานทุกๆประการเลยครับ เรื่องของการเงินนะครับมันหมายถึงคนที่กำลังคิดวางแผนเรื่องของการเงินหรือว่ากำลังวางแผนเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนกำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับด้านการเงินอยู่ครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปด้วยเช่นจะไปลงทุนอะไรที่เงินก้อนใหญ่หมุนเงินก้อนใหญ่พวกนี้ก็มีความเสี่ยงตามมาก็ต้องมีความรอบคอบครับแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างดีครับ เรื่องของความรักยังมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจมาจากเรื่อง จากคู่ครองคนรักนะครับหรือคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยก็หมายถึงยังดวงความรักยังไม่ค่อยเปิดยังไม่ค่อยโดดเด่นในวันอังคารนี้ครับ มาที่วันถัดมาคือคนวันพุธนะครับ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับการงานวันนี้ดูเครียดนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีแรงกดดันเข้ามาจากเจ้านายมาจากผู้หลักผู้ใหญ่มาจากคนรอบข้างหรือจากคนที่มีอำนาจมากกว่านะครับ แต่ใครที่ทำงานราชการทำงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ถือว่าดีโดดเด่นนะครับใช้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ราชการหรือรัฐวิสาหกิจแล้วเนี่ยจะค่อนข้างอึดอัดเลยทีเดียวนะครับรวมถึงคนที่ทำงานส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับก็จะมีความตึงเครียดพอสมควรเลยทีเดียวครับ เรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับพอมีพอเพียงครับ เรื่องของความรักนะครับวันนี้คนวันพุธต้องระมัดระวังนิดนึงการมีปัญหามีปากเสียงไม่เข้าใจกับคนรักนะครับหรือคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยอาจจะมีความซึมเศร้าบางอย่างบางประการในเรื่องของความรักหรือคิดถึงอดีตเก่าๆก็ได้ครับในเชิงไม่ค่อยดีนัก มากันที่วันถัดมาครับคือวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ การงานค่อนข้างดีครับ การงานค่อนข้างโดดเด่น จะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับ คนที่ทำงานส่วนตัวก็เหมือนกับมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มาสนับสนุน ถ้าค้าขายก็มีลูกค้ามา อุดหนุนแบบนี้เป็นต้นครับ ถือว่าดีโดดเด่น เรื่องของการเงินก็ถือว่ามีโชคลาภจากคำพูดคำจาจากการเจรจาต่อรองนะครับ การติดต่อสื่อสารและการเดินทางครับ จะมีการเงินดีๆ จะมีโชคดีๆเข้ามาครับ เรื่องของความรักหมายถึงความสมบูรณ์และความลงตัวครับ ทั้งคนที่ยังโสดหรือว่าคนที่มีแฟนแล้ว หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังพิจารณาใครอยู่ก็ตามครับ มาที่วันถัดมาคือวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ การงานราบรื่นดีครับ ราบรื่น ทำงานติดต่อสื่อสารร่วมมือกับใคร มีเพื่อนร่วมงาน มีทีมงานก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะครับ งานเชิง support เชิงบริการก็ไปได้ดีเหมือนกัน งานเชิงค้าขายธุรกิจส่วนตัวก็ดีโดดเด่นนะครับ เรื่องของการเงินยังมีความไม่สบายใจยังมีความกังวลด้านการเงินอยู่ หลายๆท่านที่มีหนี้สินก็ต้องระมัดระวังในวันนี้นิดนึงนะครับ การหมุนเงินการเคลียร์หนี้สินอาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับ และต้องระมัดระวังการเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่ควรเสียด้วยครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับ ดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นนัก จะเน้นเรื่องของการพูดคุยการปรึกษาหารือกับเพศตรงข้ามมากกว่า ส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะครับ มันหมายถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงดีครับ มาที่วันถัดมาก็คือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์วันนี้งานเร่งทีเดียวนะครับ อาจจะมีงานเร่งด่วนเข้ามาหรือว่าถูกจี้ถูกบีบบังคับ ถูกกดดันบางอย่างให้อึดอัดในเชิงการทำงานนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดไม่สบายใจพอสมควรต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ดีมากๆเลยนะครับ เรื่องของการเงินก็มีโชคลาภการเงินหมุนเวียนค่อนข้างดีครับ ใครที่ทำการค้าก็จะมีโชคจากการพูดการติดต่อสื่อสารการค้าขายด้วยนะครับ ความรักหมายถึงความสุขกายสบายใจนะครับ อย่างน้อยๆก็ยังมีคนที่พูดคุยได้แล้วก็ทำให้เรามีความสุขนะครับ ทั้งคนที่โสดและคนไม่โสดนะครับ คนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีครับ มีความสุขกันดี อาจจะมีเรื่องคุยกัน มีเรื่องปรึกษาหารือกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน หรือไปทานข้าวไปเที่ยวด้วยกันก็ได้ครับ มาที่วันถัดมาวันสุดท้ายของเราคือวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะครับ ใครที่มีเจ้านายนะครับทำงานร่วมกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยวันนี้เนี่ยต้องมีความรอบคอบเยอะๆพยายามอย่าให้มีข้อผิดพลาดไม่งั้นเราอาจจะโดนอะไรบางอย่างเข้ามาในเชิงไม่ดีด้วยพูดง่ายๆว่าต้องรอบคอบรัดกุมแล้วก็อย่าให้มีข้อผิดพลาดนะครับไม่งั้นอาจจะโดน ลงโทษโดนทำโทษโดนเพ่งเล็งอะไรบางอย่างก็ได้ควรจะระมัดระวังให้ดีนะครับ เรื่องของการเงินก็มีโชคลาภการเงินหมุนเวียนค่อนข้างดีนะครับมีโชคลาภจากคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดด้วยนะครับ หรือจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแนะนำในเชิงโชคลาภ เรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่หมายถึงการคิดการพิจารณาการ สับสนใจนิดนึงยังตัดสินใจไม่ค่อยได้ครับยังลังเลอยู่ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับก็หมายถึง การช่วยกันการปรึกษาหารือกันเรื่องของการงานการ ปรึกษากันในการทำอะไรบางอย่างร่วมกันแบบนี้เป็นต้นครับ